Thai TV Global Network หรือ TGN คือสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย ที่ส่งสัญญาณการแพร่ภาพออกอากาศไปทั่วโลก ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านดาวเทียม 5 ดวง ครอบคลุมพื้นที่ 177 ประเทศใน 6 ทวีป Thai TV Global Network อยู่ภายใต้การกำกับดูแลและการบริหารงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก โดยเริ่มออกอากาศครั้งแรก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 โดยมีแนวนโยบายที่ต้องการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร สาระ ความรู้ ความบันเทิง ที่เกิดขึ้นในประเทศ ให้ชาวไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศได้รับรู้ รวมทั้งยังทำหน้าที่เชื่อมโยงสายใยของคนไทยทั่วโลกเข้าด้วยกัน ตลอดจนการทำหน้าที่ในการเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณ และพระราชกรณียกิจของสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ออกสู่สายตาคนไทยทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งชาวต่างประเทศทั่วโลก ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา TGN ได้รับความนิยมจากคนไทยทั้งในและต่างประเทศเพิ่มขึ้นโดยตลอด มีผู้ชมในประเทศมากกว่าล้านครัวเรือน และหลายล้านคนในต่างประเทศ ด้วยศักยภาพในการออกอากาศครอบคลุมพื้นที่ทั่วโลก ประกอบกับความมุ่งมั่น ในการพัฒนาให้เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ ที่ส่งเสริมให้ผู้ชมได้รู้จัก เชื่อมั่น ศรัทธา และชื่นชมประเทศไทยมากขึ้น จึงทำให้ TGN เป็นสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมที่ได้รับการยอมรับสูงสุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยในปัจจุบัน TGN ได้คัดสรรและนำเสนอรายการโทรทัศน์ที่มีคุณภาพหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น รายการข่าวที่ทันสถานการณ์ ถูกต้อง รวดเร็ว ด้วยการสร้างสรรค์จากทีมข่าวของททบ 5 รายการประเภทสาระความรู้ ความบันเทิง สามารถเข้าถึงทุกกลุ่มผู้ชม และสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไทยในทุกด้าน จากผู้ผลิตรายการที่มากประสบการณ์ ที่จะเพิ่มความนิยมให้กับ TGN มากขึ้นด้วย สำหรับผู้ชมในประเทศไทย สามารถรับชม TGN ผ่านทางเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมทุกแบบ ทั้งในระบบ C-band และ KU band รวมทั้งยังสามารถรับชมได้ทางเคเบิลท้องถิ่น IPTV ทั้งในและต่างประเทศ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตที่ www.tgn.in.th ผ่านแอปพลิเคชัน Thai TV 5 ในโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนทุกรุ่น Thai TV Global Network ได้ส่งเสริมให้ผู้ผลิตรายการและสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ร่วมเป็นพันธมิตร ในการนำเสนอสิ่งดีงามที่มีอยู่ และเกิดขึ้นในประเทศไทย เผยแพร่ออกสู่สายตาประชาคมโลก รวมทั้งยังเป็นช่องทางให้องค์กรภาครัฐและเอกชน ได้ใช้ TGN เพื่อเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านความมั่นคง การเมือง สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยว วัฒนธรรม สุขภาพ แรงงานในต่างแดน และกีฬาที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้คนไทยในประเทศและต่างประเทศ ได้รับทราบทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น TGN จะมุ่งมั่นพัฒนา ให้ก้าวสู่การเป็นสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งชาติ ที่เป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมไปทั่วโลก ตลอดจนเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างความมั่นคงในทุกด้าน ให้แก่ประเทศไทยอย่างยั่งยืน และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ดังคำกล่าวที่ว่า TGN นำส่งความเป็นไทยไปทั่วโลก